สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับ กลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนานิจิคือคนเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเองครับผมนะวันนี้ครับก็มีการ spoil นะครับเฉลยตัวละครอีกคู่หนึ่งออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นคู่หลักที่เราก็เคยเดาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นคู่นี้ในรูปถัดไปนั่นเองนะครับก็คือคู่นี้เลยนี่นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของตัว เอ่อเบลเซบับนะครับกับทางฝั่งของชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับสำหรับตัวเทสลานะครับผมนะทั้งสองตัวเลยนึกว่าเป็นแบบตอนนี้คือความจำผมนึกว่าเป็นแบบแบบเอ่อเทสลาที่เป็นบริษัทรถอะไรไปแล้วนะครับตัวนี้เนาะเทสลากับเบลเซบับครับเป็นคู่ที่สองที่ทางการเนี่ยนะครับเฉลยออกมานะว่ามาทั้งสองตัวเลยเดี๋ยวนี้เรามาวิเคราะห์ทั้งสองตัวว่าเป็นยังไงนะครับผมนะแล้วก็มาพูดถึงอีกสองตัวที่ไม่รู้ว่าจะได้มาเป็นตัวละครไหมหรือตัวไหนจะเป็นบอสจะเป็นป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะครับผมนะมา มาดูทางฝั่งของคู่แรกกันก่อนนะครับผมนะนี่เลยนะครับเนี่ยเป็นแบบในอนิเมะเนี่ยค่อนข้างจะดูเดือดนะครับผมนะทั้งเบลเซบับแล้วก็ทางฝั่งของเทสลาเนาะเอ่อโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับเราพูดถึงตัวทางฝั่งของเทสลาก่อนเทสลาเนี่ยก็มี skill ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเลยนะครับแต่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าทางฝั่งของเทสลาเนี่ยน่าจะออกแนวแนวสายว่องไวเนี่ยน่าจะน่าจะออกมาสวยถ้าเป็นทำนองนั้นนะครับมีทั้งแบบโอ้การ warp มีความแบบ หายตัวมีความเร่งแบบเคลื่อนนะ มีความเร็วอ่ะมันมีความเร็วเหนือแสงอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะตัวนี้มันเคลื่อนที่แบบเหนือแสงได้อะไรเงี้ยความเร็วมันสูงมากอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมาะที่จะเป็นทางฝั่งของสายเอ่อว่องไวได้นะครับแล้วก็มันอาจจะมีแบบ warp นะครับเป็นการ teleport ได้อะไรเงี้ยนะครับสำหรับตัวเอ่อเทสลานะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วเทสลาเนี่ยผมว่ามันบทมันก็ดูไม่ค่อย อะไรมากสำหรับเทสลานะครับแต่ทางฝั่งของเบลเซบับเนี่ยบทมันน่าจะดูแบบดูเข้มข้นกว่านั่นเองนะครับผมนะโอเคเนาะเทสลาเนี่ยผมว่าให้เป็นสายว่องไวไปเถอะนะครับผมนะแต่อาจจะเป็น meta ไหมอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ต่อไปครับมาดูทางฝั่งของตัวเบลเซบับครับ เบลเซบับเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เอ่อค่อนข้างจะลึกลับพอสมควรนะครับผมนะเป็นตัวละครสาย dark ตัวหนึ่งที่มี story ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมนะเบลเซบับครับมีท่าเนี่ยทั้งหมดสองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือจะเป็นในฝั่งของป้องกันแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการโจมตีเนาะโดยเขาจะแบ่งเป็นสองมือของเขาก็คือมือข้างนึงเนี่ยจะเป็นป้องกันนะครับเมื่อใช้มือข้างนึงรับเนี่ยก็จะเป็นป้องกันถ้าใช้อีกมือนึงก็จะเป็นการโจมตีนะครับผมนะเบลเซบับเนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้โหดูมีท่วงท่า skill เยอะเหมือนกันแต่เบลเซบับเนี่ยดูมีความ ระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับ skill ท่าต่างๆของเขาทำไม่ตรงไม่ตายแล้วพวกนี้ดูเป็นระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ค่อยมีระยะระยะไกลเลยสำหรับตัวเบลเซบับเขาเนาะนะครับจะมีอีกท่าหนึ่งของเขาที่เป็นท่าไฮไลท์ใช่ไหมนะครับก็คือจะเป็นท่านี้ครับเป็นท่าที่เอามือทั้งสองข้างนะครับมาประกบกันนะครับก็คือจับไม้เท้าพร้อมกันแล้วใช้พลังนะครับจะกลายเป็นแบบพลังโจมตีอันมหาศาลมากนะครับทำลายโคลอสเซียมได้เลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเบลเซบับเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นสายเวทตัวหนึ่งที่ เอ่อดูมีพลังมากแล้วก็ดูมีเป็นแบบระยะไกลอาจจะเป็นสายพลังหรือเปล่าเพราะว่ามันโจมตีไกลเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเลยสำหรับตัวเบลเซบับส่วนใหญ่จะเหมือนกับเอ่อมันมันจะคล้ายๆกับเฉินซีฮ่องเต้นะครับก็คือแบบเน้นระยะประชิดอย่างเดียวเลยสำหรับตัวอ่าเบลเซบับเนาะ ผมมีความตังหงิดตังหงิดค่อนข้างสูงเหมือนกันว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะออกมาในแนวทางของทางฝั่งของตัวแจกฟรีนะครับถ้าเบลเซบับเนี่ยเป็นตัวแจกฟรีหรือว่าเป็นตัวบอส raid เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะเท่แล้วก็เข้าท่าสุดนะครับในบรรดาตัวละครทั้งหมดทั้งหกตัวนะครับผมนะเพราะว่ามันดูมืดมนมันดูร้ายมันดูแบบมันดูร้ายที่สุดแล้วอะไรเงี้ยในตัวละครที่ที่มีอยู่เนาะนะครับในในตอนนี้ที่มีอยู่ในรายชื่อแล้วก็มันน่าจะแบบ เอาเรื่องอยู่ถ้ามาเป็นตัวปกติผมว่าถ้ามันเป็นตัวปกติอะไม่ตกไหวพริบก็จะตกเป็นพลังแน่นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของตัวแจกฟรีเนี่ยก็อาจจะเป็นสายพลังก็ได้มันนึกถึงตัวละครตัวเก่าๆหลายๆตัวที่เป็นตัวบอสแจกฟรีที่มีท่าต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันนะครับผมนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวทางฝั่งของบอส raid ก็ได้นั่นเอง ต่อไปครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันอีกคู่หนึ่งดีกว่านะครับผมนะก็คือจะเป็นคู่นี้เลยนี่เลยนะครับเป็นคู่ที่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อยู่นะผมผมว่าเราคู่นี้ก็เป็นไฮไลท์อยู่คู่นี้ครับจะเป็นทางฝั่งของเอ่อทางฝั่งของอะไรนะลีโอไนดัสนะครับนะตัวแทนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะชาวสปาร์ตา <laughs> อาฮูอาฮูชาวสปาร์ตันนะครับผมนะแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งที่มาสู้ด้วยก็คือเทพอพอลโลนะครับผมนะก็มีความที่จะเป็นคู่เทพได้หนึ่งในนี้ผมว่าหนึ่งนี้น่าจะมีคู่เทพสักตัวหนึ่งผมคิดว่านะถ้าอพอลโลเป็นคู่เทพอะได้นะครับถ้า collabo รอบนี้เนี่ยอพอลโลมาเป็นคู่เทพคู่กับทางฝั่งของฮาเดสเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะที่สุด น่าจะเหมาะที่สุดคู่เทพเนี่ยผมว่าไม่น่าหลุดคู่เทพเนี่ยไม่ฮาเดสก็อพอลโลหรือไม่ก็เอ่อฮาเดสกับเจสซี่ฮ่องเต้ผมว่าประมาณนี้อพอลโลอาจจะเป็นคู่รองก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามันมีความเทพพอสมควรเนาะ มาพูดทางฝั่งของตัวละครอย่างตัวลีโอไนดัสกันก่อนนะครับผมนะ เป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งที่ระดับสูงมาก แล้วก็การโจมตีเนี่ยไม่ว่าจะระยะใกล้หรือหรือระยะไกลเนี่ยทางฝั่งของลีโอไนดัสเนี่ยทำได้ดีหมดเลย แล้วก็มันไม่มีท่าที่ <coughs> มันแบบตายตัวมากนะครับผมและส่วนใหญ่เนี่ยอาวุธมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทำให้ลีโอไนดัสเนี่ยมันดูเป็นสายพลังอยู่แล้วนะครับด้วยเอ่อเป็นนักกล้ามขนาดนั้นนะครับผมนะตัวใหญ่ๆนักกล้ามถึกๆแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสายพลังอย่างเดียวแล้วนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยก็ปาปาขว้างๆไปนะครับอาจจะเป็นสายพลังที่ยืนในระยะประมาณร้อยกว่าจุดอะไรเงี้ยประมาณเก้าสิบจุดร้อยจุดก็ได้เป็นสายพลังที่ยืนเยอะออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมนำไปได้อยู่หน้าสุดก็ได้เพื่อ skill เนี่ยมันจะได้มีการแบบฟาดอาวุธไปโยนอาวุธไปประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับนะอย่างตัว นี่เลยอพอลโลนะครับเป็น อย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจอะอพอลโลอะถ้าไม่เป็นว่องไวก็ไหวพริบแน่ๆแล้วก็ผมเดาไว้เลยอพอลโลอะ ไม่น้ำก็ฟ้าไม่น้ำก็ไม้ผมให้สองธาตุนี้แหละเพราะตัวละครมันดูแบบถ้ามาทางนี้มันจะได้แต่มันอาจจะพลิกเป็นไฟก็ได้เพราะว่าผมมันเป็นสีแบบออกแดงๆชมพูไงเออก็อาจจะเป็นไฟก็ได้แต่ผมว่าถ้าออกมาเป็นแบบว่องไวอ่าว่องไวไม้อะไรเงี้ยก็น่าจะได้เรื่องอยู่สำหรับตัวนี้เนาะ เอ่ออพอลโลเขาจะมีอันนึงก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศรแบบเป็นศรแสงลำศรอ่าเดี๋ยวนะศรลำแสงนะครับผมนะที่เป็นแบบดอกธนูที่เป็นลำแสงเลยแล้วก็โอ้โหเร็วแบบเหนือแสงนะครับผมนะแล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกลแบบเต็มๆไปเลยแต่อพอลโลเนี่ยมันไม่ได้มีเอ่อการโจมตีแค่ระยะไกลเท่านั้นอพอลโลเนี่ยจะมีการแบบอ่าการโจมตีระยะประชิดด้วยนะครับผมคิดว่าอพอลโลเนี่ยมันดูเท่ที่สุดเวลาอ่าใช้ธนูนะผมว่าดูเท่ที่สุดแล้วนะครับอพอลโลเนี่ยอาจจะใช้แบบการแบบเขาเรียกนะถ้า buff ของเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบทำตัวฟุ้งฟิ้งอยู่แล้วนะครับเนาะอพอลโลเนี่ยคือมันเป็นเทพแห่งความงดงามอยู่แล้วเนาะมันก็จะอาจจะแบบถ้า buff แอคท่ามุ้งมิ้งเพื่อที่จะ เอ่อ buff เอฟเฟกต์อมตะอะไรบางอย่างประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็น skill โจมตีเนี่ยผมว่าน่าจะมาออกในในทางฝั่งของศรตรงนี้แน่นอนน่าจะเป็นการแบบเรียกธนูออกมาแล้วก็ยิงลำศรแสงนะครับผมว่าน่าจะ ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวนะศรลำแสงสิ <laughs> ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมว่าอพอลโลเนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งของว่องไวแน่นอนนะครับนะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้เนี่ย มันมันดูยากเหมือนกันเนาะว่าใครจะไปเป็นป้อมใครจะไปเป็นตัวแจกฟรีใครจะเป็นตัวพีร้อยในแพ็กอีกเพราะว่ามันก็มีอีกหลายจุดอีกนะครับผมนะที่เราต้องต้องมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับผมนะซึ่งผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาออกมาเป็นตัวเรนเจอร์เนาะตอนนี้เนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยมัน spoil มาแล้วสี่ตัวทั้งหมดนะครับสองคู่แต่อีกคู่สุดท้ายเนี่ยระหว่างอพอลโลกับเลโอไนดัสเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าสองตัวเนี้ยใครจะมาเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยตัวละครจะมาทั้งหมดห้าตัวแล้วก็ถ้าตัวพิเศษที่อยู่ในแพ็คเนี่ยก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งของห้าตัวนั้นอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ใช่ตัวแบบแยกพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะ เป็นเป็นไปได้หลายหลายตัวนะครับแต่ผมคิดว่านะ ในคู่สุดท้ายเนี่ยอพอลโลกับเลโอไนดัสเนี่ยผมว่าต้องมีตัวหนึ่งเป็นป้อม อันนี้เดานะ ผมว่านะ ถ้าอพอลโลเป็นป้อมเนี่ย ก็น่าจะเป็นป้อมที่เท่นะครับ ถ้าทางฝั่งของเลโอไดดัสเป็นป้อม ก็น่าจะเป็นป้อมที่เท่เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเป็นเอ่อเรนเจอร์นะครับ อย่างตัวทางฝั่งของเลโอไนดัสเนี่ย ก็น่าจะเป็นสายพลังที่ที่เป็นแบบตัวรองๆที่แบบไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเหมือนเออเหมือนรอบที่แล้วที่เป็นไอตัวบอลใช่ไหมที่เป็นสายพลังที่แบบไม่ได้มีอะไรแต่แต่แบบมามาความเท่อะไรเงี้ยนะครับเลโอไนดัสน่าจะตรงนั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งของอพอลโลเนี่ยถ้ามาเป็นเรนเจอร์เนี่ยผมว่าอพอลโลน่าสนใจอพอลโลเนี่ยอาจจะมีความเก่งที่แบบเก่งเป็นอันดับสามของ collabo ก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นทางฝั่งของคล้ายๆกับ คล้ายๆของ collabo เขาเรียกว่า collabo อะไรนะผมจำไม่ได้ ที่ที่มาพร้อมกับเดนจิอะเดนจิพาวเวอร์เออนะครับที่เป็นตัวละครอ่าอากิใช่ไหมอากิอ่าโอเคนะครับอาจจะเก่งพอๆกับอากิก็ได้สำหรับอพอลโลถ้ามาเป็นคู่รอง แต่ผมรู้สึกเชียร์รู้สึกเชียร์อพอลโลกับตัวทางฝั่งของฮาเดสให้เป็นคู่เทพนะครับผมนะอพอลโลก็เป็นสายว่องไวธาตุไม้ไป แล้วก็ฮาเดสก็เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำไปให้มันจบๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะเป็นแบบ meta ระยะไกลทั้งหมดเลยทั้งหมดเอ่อสองตัวนะครับผมนะเป็น meta เลยเนาะไม่มีสายพลัง คือสายพลังมันมันมาเยอะมาเยอะแล้วนะครับผมนะตอนรอบเดนจิเนี่ยก็สายพลังก็ meta มา ตอนยอมาเนี่ยก็สายพลัง meta มาอีก ผมว่าสายพลังมันมันน่าจะหมดแล้ว meta มันอาจจะต้องรอกลางปีท้ายปีอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมนะแต่ผมว่ารอบเนี้ยน่าจะออกเป็นว่องไวกับไหวพริบที่เป็นคู่เทพก็น่าจะเดาเอาไว้ประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้เนาะก็ไม่น่าจะมีคลิปเดาอะไรมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครทั้งหมด หก ตัวเนี่ยผมก็เอารูปนะครับไปหารูปไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาพูดคุยให้ฟังในวันนี้แล้วก็มาเดาสกง skill กันมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็รอดูกันว่าจะเป็นเช่นไรสำหรับ collabo นี้นะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ น่าจะลงในวันถัดไปหรือเปล่านะครับผมอาจจะอัดเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปไลฟ์ทางการนะครับที่ไปแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะชิงแชมป์สักทีนะครับหลังจากที่มีปัญหาในวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยรอบนี้ตัดสินของจริงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมมาดูไลฟ์กันด้วยในเย็นวันนี้แหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูไลฟ์กันนะครับว่าใครจะได้อันดับหนึ่งในรายการของ LINE Rangers The First Crown Tournament นั่นเองนะครับผมนะส่วนคลิปวันที่ สามสิบ วันเสาร์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นคลิปเก่าๆแล้วนะครับก็อาจจะเป็นคลิปทางฝั่งของตัวชากะอะไรเงี้ยในเมื่อเรารีวิวโพไซดอนไปแล้วเราก็อาจจะต้องรีวิวชากะอีกตัวหนึ่งเพราะว่าโพไซดอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งโกงในอ่าในรอบแรกนะครับไม่นับไม่นับอดัมนะอดัมอันนั้นมันคือมันเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่โพไซดอนเนี่ยมันจะมีความกักหน่อยหนึ่งเนาะพอรอบที่สองเนี่ยก็ชากะที่มีความกักแล้ว buff ให้ที่หลังนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวดูว่าชากะเป็นยังไงนะครับแล้วพออัปเดต collabo ที่ สามสิบ เสร็จปั๊บก็จะได้มาเทียบกันถูกว่าเฮ้ยอัปเดตมารอบที่สามเนี่ยแพ้ <coughs> อัปเดตมารอบที่สามในซีซั่นสามเนี่ยนะครับ แก้หน้ากู้หน้าตอนซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองได้ไหมหลังจากที่มีประเด็นนะครับมีแบบมีรูโวทองตรงโพไซดอนกับตัวทางฝั่งของชากะเอาไว้ในอดีตนั่นเองนะครับผมเราต้องมารอดูกันในวันอัปเดตเนาะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าซีคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย